เคาะ เคาะดิเคาะ เคาะเออเรียนหนังสือเก่งๆเด้อ ขอบคุณค่ะ วันนี้น้องแพรวาจะไปโรงเรียนแล้วมาบอกแม่หมื่นนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้คำหมื่น แพรวาจะไปโรงเรียนก่อนนะแพรวาบอก สวัสดีค่ะแม่หมื่นยากลูก ค่ะ หาบัวตองด้วย บอกบัวตองด้วย ดูได้กระเป๋า สวยเลยครับผมขอบพระคุณคุณแม่ยุพินมากๆนะครับผม เคาะหรือเคาะก้มลง บัวตองเคาะหัวให้แพรวาหน่อยเร็วเคาะ โอนเคาะ เคาะหรือเคาะ เคาะหรือเคาะ เคาะดิเคาะ เคาะเออเรียนหนังสือเก่งๆเด้อ ขอบคุณค่ะ นี่ ดูครับผมพี่สาว แล้วก็แม่หมื่นนะครับ แพรวามาลา มาบอก ทั้งสองเชือกนะครับผม แพรวานี้จะผูกพันกับ แม่หมื่นมากกว่านะครับผม กินข้าวยังลูก กินแล้ว ไหนยืนสวยๆหน่อยแต่ง อามยืนมายืนข้างแม่หมื่นแล้วพ่อถ่ายรูปเร็ว หนึ่งสอง อ่ะมาข้างบัวตอง ถ่ายรูปกับบัวตองกับตองเรียนบัวตอง action หน่อยเร็วสูงบน บนสูง บนสูงบน บนสูงบนสูง โอเคบัวตองเคาะหัวให้ลูกด้วย ไปโรงเรียนเรียนให้เก่งนะลูก ครับขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับ ที่ส่งกระเป๋าให้น้องแพรวานะครับ ไหนหัน ไหนชื่ออะไรหันไหนในป้ายชื่ออะไร ป้ายชื่อโรงเรียนไหน ชื่อตรงไหน ดูดี ชื่อจะยาวนิดนึงนะครับผม ชื่ออะไรบอกคุณแม่หน่อยเร็ว
เด็กหญิงกนดานันท์หยุดลำค่ะ
เด็กหญิงกันนะดานันหยุดลำนะครับผม ไปโรงเรียนนี่เก่งนะครับผมคุณหมอในอนาคต บอกคุณแม่ FC ก่อนเร็วจะไปโรงเรียนแล้ว
ขอลาไปโรงเรียนก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ไหนจักรยานหนู นี่นะครับ ไปโรงเรียนแล้ว มีที่วางกระเป๋าด้วยนะครับ จะได้ไม่หนักนะครับ กระเป๋าเด็กก็อย่างว่าครับผมหนังสือไม่รู้ว่าเอาอะไรไปบ้างครับผม หนักเป็นหลายโลเลยนะครับ แต่กระเป๋าสวยด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่ยุพินนะครับ ที่ส่งมาให้น้องแพรวานะครับ เขียนชื่อด้วยนะครับ กลัวหายครับผม เขียนชื่อไปด้วยนะครับ นี่นะครับ น้องแพรวา จักรยานคู่ใจ ตอนนี้อยู่ปไหนแล้วลูกป2ครับผมไหนขอเสื้อดีๆหน่อยเสื้อไปโดนอะไรนี่เปื้อนเลยนี่นี่เสื้อไปโดนอะไร โดนสนิม ไปเรียนหนังสือเก่งๆครับ เป็นคุณหมอนะครับ ลุ่มเด้อไปแล้วนะครับ มาลาแม่หมื่นแล้วก็มาลาพี่บัวตองนะครับเรวานะครับง่ายคำหมื่นน้องไปแล้ว น้องไปโรงเรียนแล้วโอ้ได้ชิมกินอ้อยหวานๆนะครับผมนะครับขอบคุณคุณป้าเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในอ้อยคั้นน้ำกินได้หลายวันเลยนะครับเคี้ยวง่ายด้วยนะครับผมหักกรอบเนี่ยบัวตองคิดถึงน้องแม่น้องไปโรงเรียนเดี๋ยวน้องก็กลับมาเขาผูกพันนะครับ เริ่มจะผูกพันทั้งสองเชือกแล้วนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับผมตั้งแต่ 15 นาฬิกานะครับผมในช่วงที่ผมจะพาช้างไปหาซีนวลนะครับ ไปกินหญ้านะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ เพราะว่าฝนตกก็เลยไม่ได้ไปนะครับทำให้ผิดนัดกับคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับ ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับไปดูนักเรียนกันครับ นักเรียนไปโรงเรียนหรือยังครับ ไปแล้วนักเรียนนะครับ นักเรียนไปแล้วใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะครับก็ลมเย็นๆนะครับ ลมเย็นๆบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายห่อข้าวกับยังนั่นกับไก่ทอดอู้อู้นี่ก็กำลังจะปลูกหญ้านะครับ เตรียมหญ้าไว้ปลูกนะครับ ตรงนี้ก็กำลังปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าในที่สาธารณะนะครับ ในริมฝั่งสระนะครับ ที่ผมเคยพาช้างเดินไปให้เห็นข้างๆครับ ปลูก เพราะว่าเราไม่มีที่ เราก็ต้องอาศัยที่สาธารณะนะครับ ตรงไหนว่างๆ ผมก็ไปปลูกนะครับ เพื่อน้องช้างทั้งสองเชือกจะได้กินนะครับ เพราะว่าไม่พอกินนะครับ ผมก็ต้องปลูกเยอะๆ นะครับ ต้องปลูกเยอะๆ เพื่อจะได้มีหญ้าเยอะๆ ไว้ให้เขาได้กินนะครับ เพราะว่าต่อไปนะครับ ผม ต่อไป เวลาถ้าเราได้ออกทัวร์นะครับ บัวตองจะไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าบัวตองผสมแล้วจะได้อยู่บ้านนะครับ ต้องเตรียมหญ้าเตรียมอาหารมาเยอะๆ นะครับ ผม สำรองไว้เยอะๆ เพราะว่าอยู่บ้านแล้วต้องกินหญ้าทุกวันนะครับ ผมก็เลยต้องเตรียมแปลงหญ้าไว้เยอะๆ เพื่อจะได้ให้คุณพ่อได้ดูแลบัวตอง เพราะว่าเราไม่มีคะแนนมากมายที่จะซื้อให้กินทุกๆ วันนะครับ ต้องปลูกหญ้าปลูกอะไรสำรองไว้นะครับ ผม ส่วนคำหมื่นนะครับ ถ้าออกทัวร์แล้วไม่อดนะครับ ผม ออกทัวร์แล้วไม่อดนะครับ หญ้าอาหารข้าวเหนียวกล้วยอ้อยนะครับ ได้กินทุกวันอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผม วันนี้คุณหมอก็จะมาดูอาการคำหมื่นนะครับ น้ำตาก็ยังไหลไม่หยุดนะครับ น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆ นะครับ ผม ช่วงหลังเที่ยงนะครับ คุณหมอจะออกมาในช่วงนั้นนะครับ เนี่ยต้องรอดูนะครับ ว่าคุณหมอจะให้ยาอะไรนะครับ ตอนนี้น้ำตา ดูน้ำตาก็ไหลนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่สายตาที่เขาเสียไปนะครับ แต่ว่าน้ำตาจะชอบไหลฝั่งนี้มากๆ เลยนะครับ น้ำตาจะชอบไหลฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ คุณหมอมาดูแล้วก็คงจะดีขึ้นนะครับ คุณหมอนัดวันจันทร์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพังคำหมื่น แล้วก็พังสีนวลบัวตองนะครับ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพังคำหมื่นของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ